สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable ดอท โค นะครับ ห่างหายกันไปนานมากๆสำหรับการรีวิวรองเท้านะฮะ ซึ่งรอบนี้ผมก็ comeback กลับมานะฮะเนื่องจากพอตอนนี้ลูกเริ่มโตแล้ว เริ่มพอมีเวลาแล้ว ก็อยากจะทำคลิปรีวิวหน่อยก็เลยแบบขอเมียแบบรีบไปนอนไวๆ เดี๋ยวผมจะได้ใช้ห้องในการอัดเสียง <laughs> ก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้อง comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรื่องจากวันนี้เนี่ยผมมีรองเท้า Birkenstock นะครับ จะมารีวิวให้กับทุกคนฟังกันนะฮะ โดยที่วันนี้ผมหยิบรุ่นที่ชื่อว่า Tokio ทู คือ Tokyo ก็มีความคล้ายๆกับคำว่าโตเกียวนะ แต่เราพูดว่า Tokyo ซึ่งมันจะเป็นรองเท้าที่มีลักษณะเหมือนหน้าตาด้านหน้าเนี่ยคล้ายๆกับแบบพวกสไตล์บอสตันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีตัวล็อกด้านนี้ด้วยเนาะ ซึ่งวันนี้ผมมาหยิบรุ่นนี้มาเพราะจริงๆแล้วมันเป็นรองเท้าที่เมียผมอ่ะเขาอยากได้นะฮะ แล้วก็ผมก็เลยซื้อให้นะฮะ เรื่องราวเป็นอย่างนี้คืออ่าสำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ย ก่อนที่ผมจะซื้อนะ ผมอยากจะปูพื้นฐานก่อนว่า คือในช่วงมันมีช่วงแผ่นดินไหวเนาะ ที่ประเทศไทยเราแผ่นดินไหวเนี่ย แล้วก็พวกเราเนี่ยก็อ่าเหมือนพอดีผมมาอยู่ต่างประเทศพอดี แล้วภรรยาผมเนี่ยเขาก็อยู่กับลูกที่กรุงเทพเนาะ ทีนี้อ่าพอแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทางภรรยาผมต้องรีบไปรับลูกที่ daycare คือต้องวิ่งไปที่ daycare อ่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์ประมาณว่าอ่ามันสวนกับฝูงชนเข้าไปอ่ะ คนเขาหนีออกจากโรงพยาบาลกัน แล้วก็อ่าภรรยาผมวิ่งสวนเข้าไปก็ชน แล้วก็อ่าคนข้างในโรงพยาบาลก็ชนภรรยาผมกระเด็นออกมากลางถนนเลยทีเนี้ยอ่าตอนนั้นน่ะก็รู้สึกแค่ขาแพลงนะ แล้วก็เข้าไปรับลูกแล้วก็อยู่กับลูก ซึ่งน่าจะเป็นเพราะอะดรีนาลีนหลั่งอ่ะ มันก็ทำให้ไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าพอเขากลับไปเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับพ่อตาผมเนาะ สักพักหนึ่งเท้าบวม ใส่รองเท้าไม่ได้ ก็ยังนึกว่าเท้าแพลงอยู่ พอวันจันทร์เนี่ยมาทำงาน พวกเราก็เลยกลับไปทำงานกันตามปกติ ก็ปรากฏว่านะครับ เดินผ่านที่มันเป็นเขาเรียกว่าแผนกฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็เจอพี่พยาบาลแผนกฉุกเฉินคนหนึ่งเขาหันมาดูแล้วเขาบอกว่าคุณแม่คะพี่ว่าอันเนี้ย <laughs> น่าจะหัก <laughs> หรือไม่ก็ร้าวนะ คือดูภายนอกเนี่ย เท้าคุณแม่บวมมาก ผมก็แบบ เออ ภรรยาผมอะเขาเป็นคนแบบว่าทนต่อความเจ็บปวดมากๆ ขนาดคลอดลูกเขายังคลอดธรรมชาติเลย เอ่อ เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันคือกระดูกหัก แต่ว่าภรรยาบอกว่า เอ่อ เขาก็นึกนึกว่าขาแพลงก็เลยเอาผ้าผ้าพันเงี้ย ปรากฏว่าพยาบาลเขาก็บอกว่า เฮ้ย สแกนเถอะครับน้อง <laughs> ก็เลย ก็เลยไปสแกนดู ปรากฏโอ้ กระดูกหักจริง แล้วเราก็ได้เจอหมอ Ortho ซึ่งหมอ Ortho คือหมอกระดูกเนี่ยเขาก็บอกว่า กระดูกหักในลักษณะแบบนี้เนี่ยที่เท้าขวาในบริเวณปลายนิ้วก้อยข้างซ้ายข้างริมอะไรเงี้ยเขาเขารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องเข้าเฝือกแข็งๆอ่ะให้ให้เข้าเฝือกอ่อน หรือกลับบ้านไปซื้อ Birkenstock นี่คือเป็นประโยคที่ผมแบบช็อกมากตอนภรรยาเล่าว่าหมอบอกว่าให้ไปซื้อ Birkenstock ผมก็แบบเฮ้ย Birkenstock อ่ะมันเป็นรองเท้าที่แบบว่าในตลาดมือสองของไทยก็เยอะแยะไปหมดแล้วก็คนก็ใส่กันเป็นว่าเล่นทำไมคุณหมอถึงแนะนำคือผมว้าวมากที่รองเท้าคู่นี้มันมามีบทบาทในคนที่เป็นโรคกระดูกหัก อ่ะผมก็เลยแบบโอเคภรรยาอ่าตอนเนี้ยคือด้วยความที่เรายังไม่ค่อยมีเวลาเยอะเราก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเฝือกอ่อนที่โรงพยาบาลใช้นั่นแหละแล้วก็ กลับมาทบทวนดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมก็ทบทวนอยู่นานมากนะฮะจนจนลืมเพราะว่าคือลูกเลี้ยงลูกไปด้วยเนาะมันก็เลยยุ่งๆอ่าแล้วทีนี้มันก็มีคนเหมือนกับยิง ad มาประมาณว่าเอ้ยรองเท้าสุขภาพต้อง Birkenstock ผมก็เลยนึกขึ้นได้วันนี้ก็เลยกลับไปนะครับก่อนอื่นเลยนะคือผมก็อาจจะพูดถึงประวัติเขาคร่าวๆก็พอคืออีรองเท้า Birkenstock เนี่ย อ่าสำหรับผมนะมันคือรองเท้าที่ อ่ามันเซเลบใส่เยอะนะคือเขาก็ใส่แบบเอ้ยรองเท้า Birkenstock ใส่ให้มันคนรู้จักเยอะเพราะว่าพื้นมันเป็นเอกลักษณ์มากไม้คอร์กแล้วก็สไตล์การตัดเย็บมันเนี่ย หน้าตามแบบบูบูทู่ๆทื่อๆอ้วนๆกลมๆอ่ามันดูแบบไม่สุด cool ไม่ไม่เซ็กซี่เฉี่ยวเปรี้ยวซ่าเหมือนพวก dress shoe แต่ว่าแน่นอนเป็นรองเท้าสไตล์คลาสสิกระดับหนึ่งเลยนะมันมันดังมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองสองห้าคือ คือดังมาตั้งแต่ก่อนผมยัง ยังไม่เกิดอ่ะ ทีเนี้ยมันก็ต้องคลาสสิกแหละเพียงแต่ว่าหน้าตามันเนี่ยมันหน้าตามันไม่ได้ดูแบบเหมือนอยู่ในมาตรฐานของรองเท้าที่เป็นเดรสแต่มันเป็นรองเท้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรองเท้าที่มีความแบบใช้งานอ่ะทีเนี้ย ผมก็เลยแบบเอ้ยงั้นไปลองรีวิวประวัติคร่าวๆดูเนาะเราเราก็เห็นว่าเออมันเป็นประวัติคือ มันมีเจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของของอ่า Birkenstock เนี่ยก็คือเขาชื่อคอนราด Birkenstock คือคุณคอนราดเนี่ยเขาก็บอกว่าสมัยก่อนรองเท้าอ่ะมันมันยังมีเขาเรียกว่าแบบลักษณะของการออกแบบที่มันเป็นพื้นที่แบบบอกอยากจะออกให้มันเป็นกีฬาพื้นนุ่มๆนิ่มๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าตอนนั้นปีหนึ่งแปดเก้าเจ็ดคือผมน่าจะพูดผิดเมื่อกี้เนาะคือคุณคอนราดเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเท้าคนเรามันไม่ได้แบนๆนะมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนส่วนบุ๋ม ถ้าเราเอารองเท้าของคนทำพื้นเรียบๆแล้วให้คนใส่มันก็เหมือนกับมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่ต่างจากการเดินกับพื้นเลยแค่มันป้องกันมันไม่ให้มีอะไรมาทิ่มเท้าเขาก็เลยบอกว่าโอเค อย่างนี้อยากกันนั้นเลยเอาเลียนแบบเฮียวิททั้งนั้นก็เขาก็ให้ทำพื้นรองเท้าขึ้นมามีลักษณะของโค้งของเว้ามีมีความเป็นอย่างเงี้ยก็คือตรงกลางบุ๋มเข้าไปส้นมีความนูนขึ้นมานิดนึงหน้าเท้ามีความเว้าแบบเป็นซีกแล้วมีช่องนิ้วเท้านิ้วนิ้วเท้าแบบว่าให้มันแยกกันอย่างเงี้ยคือดีไซน์โดยส่งพื้นที่เป็น curve ของเขาเรียกว่า anatomy ของรองเท้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับของคนที่เป็นรองเท้ามาก ซึ่งเขา expect ว่า มันจะทำให้การเดินมันสบาย แล้วก็ใช้งานได้มันโอเคเนาะพื้นมันจะแข็งแต่ก็เดินสบาย มันจะไม่เหมือนรองเท้าที่แบบ เราบอกว่าเฮ้ยใส่พวกสปอร์ตดีกว่าเนาะแล้วก็ทำให้พื้นมันนุ่มๆวิ่งจะได้ไม่กระแทก กระแทกแล้วมันไม่เกิดแรงมาถึงเข่าอ่าพวกรองเท้าวิ่งจะเป็นแบบนั้น แต่ว่า Birkenstock บอกไม่ คือเราทำรองเท้าสำหรับการเดินทั่วไปใช้งานทั่วไปนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราออกแบบดีไซน์เนี่ยให้มันแบบว่า ลดแรงกระแทกเข้ากับส่วนเว้าส่วนโค้งของเท้า ด้วยความที่ดีไซน์ของพื้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมา เพื่อทำให้รองเท้าเนี่ยมันมีความ เรียกว่าแบบสบายในการใช้งานนะแล้วทำไมมันถึงหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคือผมบอกได้เลย คือคุณคอนราดเนี่ยเป็นคนเยอรมัน อ่าอย่างที่ผมเคยพูดเนาะ คนที่เป็นคนเยอรมันเนี่ย รองเท้าที่มาจากเยอรมันเนี่ยเป็นสไตล์ประมาณนี้ เช่น เช่น Heinrich Dinkelacker อะที่ผมเคยพูดว่าทำไมรองเท้าหน้าตามันอ้วนมันบวมมันบึกบึนมันอะไรขนาดนั้น ผมว่ามันเป็นแนวคิดของคนเยอรมันที่เขาชอบดีไซน์รองเท้าให้มันมีความเป็นทรงประมาณนี้bulky bulky แล้วก็เมืองเขามันหนาวเนาะบางทีเขาก็จะเอาอะไรซุกๆใส่ถุงเท้าหนาๆให้มันแบบว่าเอ่อแน่นๆอยู่ในเท้า ถ้าเกิดว่าเขาออกแบบรองเท้าให้มัน too sleek เกินไปเนี่ยเขาต้องใส่ถุงเท้าบางหรือเขาก็ต้องทำอะไรให้มันแบบว่าดูดูแบบว่าใส่เสื้อผ้าให้มันแบบว่าน้อยน้อยชิ้นลงหรือว่าบางลงไงแต่ว่าคนเยอรมันเขาก็ออกแบบแบบนี้เลยคือ หน้าตาแบบว่าพื้นแบบคือหัวรองเท้าก็จะสูงสูงตรงนี้ก็จะแบบอุมอูมพื้นที่เยอะๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นแนวคิดแบบคนละแบบกับการออกแบบของฝั่งอิตาเลียนนะดังนั้นเนี่ย มันก็เลยมีหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วก็คุณคอนราดเธอก็มีอีลูกอะ่ะลูกเขาก็แบบว่าชื่อคุณคาวเขาก็บอกว่า เออคุณคาวส์เนี่ยเขาก็เริ่มเดินสายทำทำการตลาดอะจนมีคนอะไปเจอว่าเฮ้ยรองเท้ารุ่นเนี้ยเออมันมันใส่แล้วมันดีนะมันสบายมาแต่ว่าดันไปเจอในกลุ่มคนรักสุขภาพ ไม่ใช่แฟชั่นคือพูดง่ายๆคือรองเท้าแบบเนี้ยสายแฟร์เขาสมัยก่อนเขาไม่สนหรอก คือสมัยก่อนนะคือผู้ชายก็แต่งตัวจัดจ้านรองเท้าออกฟอร์ดผู้หญิงก็ใส่ส้นสูง แต่ว่าลักษณะแบบนี้คือมันต้องเป็นคนรักสุขภาพไม่ใช่คนแต่งตัวแบบติดแซบติดแบบติด glam ดังนั้นเนี่ยมันไปขายดีตอนมันไปวางอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันเป็นรองเท้าแบบไม่เป็นเป็นแบบอาหารสุขภาพอะแล้วคนสุขภาพก็บอกเฮ้ย Birkenstock หน้าตาแบบนี้แต่ว่าพื้นข้างในมันยอดเยี่ยมมากก็ mass ที่มา ปรากฏว่าหลังๆอ่ะคือมันมี มาร์คจาคอบที่เป็นดีไซเนอร์ก็เอาอันนี้ไปอยู่ในคอลเลกชันอ่ะก็เลยกลายเป็นรองเท้าอันเนี้ยจากเดิมรองเท้าที่มันดูมีความเป็น mass เอ้ยเป็น mass เป็นเป็น niche คือมีเน้นสุขภาพอ่ะมันก็ mass ขึ้นมาแล้วคนใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้คือในไทยนะ เดินไปในท้องถนนนะถ้าพูดถึงรองเท้าแตะ รองเท้าแตะ มันต้องมีคนพูดถึง Birkenstock แน่ๆแต่ว่าคือส่วนตัวผมนะผมไม่ได้สนใจเนี่ยว่าเขาเป็นรองเท้าแตะผมสนใจว่าเฮ้ยนวัตกรรมพื้นนี่แหละมันเป็นนวัตกรรมที่เขาออกแบบมาดีมากจนจนคนเขาก็หยิบมันมาใส่มาใช้ตามความเป็นจริง ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ปัจจุบันคือผมก็แค่อยากจะบอกว่า มันเป็นรองเท้าแตะที่ราคาอาจจะค่อนข้างสูง แต่มันเสริมสุขภาพจริง โดยที่มีคุณหมอเขาก็แนะนำว่าคุณใส่ Birkenstock เหอะในช่วงนี้กระดูกคุณจะได้สมาน เพราะว่าเขามองว่าเหตุผลคือถ้าคุณใส่รองเท้าที่มันมีความยวบเนาะ เวลาเท้าเหยียบลงไปกระดูกมันก็จะแบบวืบออกมาห่างออกมา เพราะว่าเท้ามันบุ๋มแบบกดลงไปในฟองน้ำแล้วมันก็ กระดูกมันก็แหกออกมาอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย การใส่ Birkenstock คือพื้นมันแข็งแต่ slope พอดีเท้าเนี่ยมันก็จะเดินแล้วมันจะ smooth ไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไร แล้วก็มันเปิดโอกาสให้กระดูกเนี่ยได้สมานกัน ผ่านระยะเวลาประมาณสัก สองสาม เดือนน่ะ คือกระดูกมันก็สมานกันตามปกติเนาะตามตามภาวะของร่างกาย แต่รองเท้าเนี่ยจะทำให้มันสมานเร็วขึ้น หรือรองเท้าบางคู่จะทำให้มันสมานช้าลง Birkenstock เนี่ยทำให้มันดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจอ่าซื้อให้เมียดีกว่านะฮะ วันนี้ผมก็เลยพาภรรยาเนี่ยไปดู แล้วก็เจอรองเท้ารุ่นต่างๆ มากมายเนาะรุ่นบอสตันรุ่นอะไร แต่ว่าด้วยความที่พวกเราเป็นอาชีพที่ทำงานเป็น healthcare professional อ่าก็อยากจะได้ลักษณะที่มันมีความรัดส้นนิดนึง แต่ก็รัดมากไม่ได้ <laughs> เพราะว่าพอเขากระดูกหักเนี่ยมันก้มก้มเงยเงยใส่รองเท้าไม่สะดวกก็เลยมาตกที่รุ่น Tokio ทูอ่ะคือรีวิวแบบว่าให้ดูก็คือจะมีถุง เดี๋ยวผมหยิบถุง Birkenstock แป๊บ นี่ เราก็ได้ถุงมา เออถุงเขียนว่า Birkenstock สุด cool อ่าถือว่าเป็นถุงที่ดี แล้วก็ ควรค่าแก่การเก็บนะ อันนี้ อ่า อันนี้มันจะเป็นกล่องนะครับ คือกล่องของ Birkenstock เนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่เป็นกล่องมีความยาว แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีกระดาษให้หนึ่งแผ่น แล้วก็ <laughs> มีกระดาษที่เขียนอธิบายประมาณนี้คือเอาช่วยเอาช่วยเอาสอเล่นผมอ่านภาษาเยอรมันไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าเขาบอกว่า อ่า you are delight we are delighted that you have chosen Birkenstock model แล้วเขาก็บอกว่า เออเขาอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย high quality นะ คุณภาพดี แล้วก็เป็นหนังแท้ที่อาจจะมีการเขาเรียกว่าสีอะ fade เนาะ lose some color แล้วก็เขาบอกว่าอาจจะทำให้มันมีผลทำให้อ่า อ่ามันมันเปลี่ยนไปได้จาก normal body heat หรือว่า skin moisture คือเท้าบางคนน่ะคือเท้าเหงื่อออกอะใช้งาน Birkenstock เยอะๆ มันจะดำเมี่ยมดูสกปรกมากเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ quality defect มันเป็นเขาเรียกว่า normal characteristic ของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ซึ่ง ผมจะบอกงี้ สิ่งที่ทำให้ผมไม่ชอบ Birkenstock เลย คือพื้นมันเป็นอย่างเงี้ย แล้ว เวลาเราเดินน่ะเหงื่อมันจะออก ผมอะถ้าใส่รองเท้าแตะผมไม่ใส่ถุงเท้าเหงื่อมันจะออก ตรงนี้มันจะดำดำดำผมก็จะรู้สึกว่า มันสกปรก อยากจะซัก ผมก็จะแบบทำไงดีทำไงดี ผมเอาไปซักซักปุ๊บ ลงตัวทำความสะอาด หนังกลับ suede เอาแปรงขัดปุ๊บตรงนี้เลือนหายหมดเลยโลโก้หาย คือแล้วพอเราเช็ดออกมาปุ๊บโอ้โหพื้นขาวขึ้นแล้ว โลโก้หายเกลี้ยงอ่าเนี่ยงอนดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยจะชอบ Birkenstock สักเท่าไหร่นักนะในในช่วงแรกๆแต่จนจนได้มาพบว่าเออ Birkenstock เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่ดีในเชิงเขาเรียกว่าสุขภาพทีนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องโลโก้ <laughs> คือโลโก้ Birkenstock มันเป็นแบบเนี้ยคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือที่ร้านเขาเนี่ยก็จะเขียนว่า Birkenstock แล้วก็เป็น Tradition since หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่แต่ว่าสัญลักษณ์มันเป็นคนเอาเท้าอ่ะชี้ขึ้นไปบนฟ้าแล้วมีรูปตัวบวกบวกแบบนี้มันไม่มันก็จะมีนัยยะในเชิงของการรักษาหรือทางการแพทย์หรืออะไรที่มันเป็นการช่วยทางด้านร่างกายให้มันดีขึ้นอ่ะเออผมก็เลยแบบอ๋อโอเคจริงๆรองเท้าอันนี้มันดีไซน์มาแบบเพื่อสุขภาพจริงๆโลโก้ก็เป็นอย่างนั้นแต่ผมเอะใจนิดเดียวคือถ้าท่าที่เท้าเป็นแบบเนี้ยตอนเขา draft โลโก้นี่เขาจ้างคนมานอนหงายเอาเท้าชี้ฟ้าแล้วค่อย draft หรือเปล่าหรือว่า <laughs> หรือว่าเขาทำไงเพราะว่าถ้าโลโก้มันเป็นตั้งแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่แล้วทำแบบนี้นะผมสงสารเอ่อแบบนายแบบหรือนางแบบคนนั้นมาก <laughs> ที่ต้องนอนหงายขึ้นมาแล้วก็ให้คนออกแบบโลโก้เขาแบบค่อยๆทำนะฮะแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นลักษณะที่เราจะเห็นว่า เขาจะเขียนเลยว่าเป็นสีโทคิโอทูไม่ใช่พูดผิดเป็นรุ่นโทคิโอทูหนังกลับ suede สี Antique white คือมันจะเป็นสีขาวที่มันจะมีความแบบ ขาว off-white ขาวหม่นหม่นเนาะซึ่งมันจะไม่ได้ขาวจั๊วะเหมือนกับรองเท้าพวกหนังหนัง sneaker สีขาวอ่ะซึ่งซึ่งภรรยาผมบอกว่าเอ้ยประมาณนี้มันโอเค เอ่อในส่วนของรองเท้าของเขาเนี่ยเขาจะมี normal white เอ่อ weight เนาะเนาะคือ normal wide อ่ะก็คือมันเป็นหน้ากว้างปกติแล้วก็ regular fit ก็คือเป็นไซส์แบบไซส์ regular อะไรอย่างเงี้ย ส่วนลักษณะอันล่างเนี่ยก็จะพูดว่า insole ทำมาจากหนังนะครับ foot bed เป็น natural cork คือตรงเนี้ย foot bed คือตรงตรงส่วนเนี้ยเป็น natural cork แล้วก็อ่า upper ก็คือทั้งหมดตรงเนี้ย เนี่ยคือ นี่โอเค ตรงนี้ foot bed foot bed หนัง แล้วก็ไม่ใช่พูดผิดอ่า insole อ่ะ insole หนัง foot bed ก็คือส่วนที่รับน้ำหนักเป็น cork upper คือตรงชิ้นนี้ เป็น suede นะครับ แล้วก็มันยังมีเขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมเรื่องการตัดยงการตัดเย็บแต่เป็นว่าอันนี้ก็พูดตรงๆเนี่ยมันไอตรงส่วน construction ข้างล่างมันก็เป็น cemented แหละเป็นกาว อ่าแต่อย่างไรก็ตามนะคือ อ่าเราเอามาใส่สบายใส่ลุยๆ ใส่มันๆนะอย่าไปคิดมากนะครับทีนี้ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ จะมารีวิวรองเท้าคือตอนนี้เมียผมเนี่ยเขาเท้ากระดูกหักข้างขวาใช่ไหม เท้าขวาเขายังบวมอยู่เลย บวมอยู่คือในที่นี้เนี่ย ใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ย sizing คือเขาต้องปลด ปลดในส่วนของเข็มขัดออกมาเป็นอัน นอกสุดเลย เพราะว่าเท้าเขาบวมมาก หน้าเท้าเขาเขาตรงเนี้ยขยาย แล้วก็พอขยายปุ๊บอะใส่เท้าเข้าไปได้ถึงตรงนี้ ข้างหลังก็เกยออกมา เกยออกมาก็เลยต้องปลดจนเป็นสายสุดท้าย แต่ว่าข้อดีคือมันก็แค่ขยับขึ้นมาล็อกมันก็จะจบนะฮะ แต่ในขณะที่ข้างซ้ายอ่ะคือสามารถที่จะรัดแน่นเข้ามาได้อีกสอง step เลย คือเท้าซ้ายอ่ะไม่บวม เพราะว่าไม่ได้กระดูกหัก แต่เท้าขวาเนี่ยกระดูกหักก็เลยบวม แต่สุดท้ายมันจบที่ไซส์สามสิบเก้า เพราะว่าเป็นไซส์มาตรฐาน แล้วเราก็คาดหวังว่าพอใช้งานสักพักหนึ่งเท้ามันหดเล็กลงก็จะสามารถปรับได้ และเราปรับได้เพราะอะไร เพราะว่านี่ ตรงส่วน buckle ตรงเนี้ยมันก็จะมีส่วนที่เขาทำรูไว้ ถ้าเท้าขวาเนี่ยกระดูกเชื่อมดีขึ้นปุ๊บแค่รูดแล้วก็ล็อก มันก็จะประสานไม่มันมันก็จะบีบเข้ามาแล้วมันก็เอ้ยใส่ได้เนาะด้วยความที่ดีไซน์ของรองเท้าคู่เนี้ยถ้าเราดูนะ เราจะแบบ คือคนที่แบบว่าเป็นสายรองเท้าแบบ sneaker แบบผมนะมันมานั่งดูแล้วแบบอืม เป็น sexy last asymmetric no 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 เราอย่าไปคิดแบบนั้นคือ Birkenstock เนี่ยบวมเป็นถังเลยนะฮะแล้วก็หน้าตาแบบอย่างรถถังอ่ะเนี่ยคือ Birkenstock คือดูด้านหน้าโอ้โหสูงมาก space ตรงนี้ค่อนข้าง สูงเห็นปะเขาเอาไว้ให้ใส่รองเท้าแล้วแบบมันมันมีพื้นที่เยอะๆจะได้ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าบีบอะไรเงี้ยตรงส่วน instep ตรงนี้ ก็คือก็ค่อนข้างสูงนะแล้วยังมีสายรัดให้คือมันดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปขยับปรับตรงนั้นตรงนี้ให้หน้าเท้าขยายได้นะครับหรือว่าแคบลงได้ หนังตรงนี้เป็นหนังที่ เขาเรียกว่าเป็นหนังกลับเนาะแต่ว่าคือเท่าที่ดูอ่ะคือผมมารู้สึกว่าหนังกลับตรงส่วนนี้มันเป็นคล้ายๆกับหนังที่เขาใช้ในการทำ sneaker เหมือนกันนะ คือมันเป็นหนังที่มีความหนาแต่ว่ามันมีชั้นเนื้อตรงนี้ ซึ่งมันมันเป็นหนังแท้เพราะมันมันมีความเป็นน้ำเงินน้ำเงินภาษาคนเล่นรองเท้าเขาเรียกว่า bluing อ่ะก็คือมันเกิดจากขั้นตอนที่เขาลงไปแช่เกลือเกลือโครเมียมอ่ะแล้วมันเป็นการทำสีอ่ะมันก็เลยมีการเกิดสีน้ำเงินตรงเนี้ยขึ้น ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่เนี้ย มันก็จะเป็นการฟอกที่เขาเอาหนัง suede มาฟอกจนมันนุ่มแล้วก็ใส่สีให้มันเป็นสีขาวนะมันไม่ได้เป็นสีขาวธรรมชาติคือหนังวัวธรรมชาติอะสีมันไม่ใช่สีอย่างที่เราคิดนะเออคือบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยมันคือสีแทนอ่อนๆ <laughs> ไม่ใช่แล้วแต่โรงฟอกเลยว่าว่าทำออกมาแล้วมันกลายเป็นแบบไหนนะฮะทีนี้ด้วยความที่รองเท้าคู่เนี่ยเขาฟอกจนมันนุ่มเนาะแล้วก็มีความหนาพอสมควรผมมารู้สึกว่ามันมันแข็งแรงอ่ะมันใช้งานได้ยาว การดีไซน์ตรงนี้ก็ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะทำให้เน้นการใช้งานแล้วสบายเป็นหลักเลย คือไม่ได้เน้นให้มันเฟี้ยวเฉียวเปรี้ยวซ่าใส่ชุดอะไรที่มันแบบว่าใส่กับเดรสก็ดูแปลกๆอ่ะ เออ หรือว่าแต่งตัวเรียบร้อยไป present แล้วใส่รองเท้าเนี่ยก็ดูแปลกๆ แต่ว่าถ้าใส่ใช้งานเดินไปเดินมาเดินโรงพยาบาลผมว่า คือก็เข้าใจได้ว่ามันสุขภาพอ่ะ คือคงไม่มีใครว่าอะไรคนกระดูกหักเนาะ แล้วในส่วนของ upper ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการประทับตาเบอร์สิบเจ็ดเอาไว้นะ แล้วก็จะมี อ่าทำเขาเรียกว่าเป็นกระดุมอ่ะ กระดุมเขาก็มีคำว่า Birkenstock เนี่ยนะ ตรงเนี้ยเขาก็ทำเป็นรอยบุ๋ม Birkenstock แล้วด้านหลังที่เขาทำการเอาหนังเนี่ยมาล็อกเข้าหากันเพื่อทำเป็นเข็มขัด การมีเข็มขัดเนี่ยคือแฟนผมบอกว่ารู้สึกสุภาพเขาเรียกว่ารัดส้น ซึ่งซึ่งผมอ่ะไม่ค่อยถนัดกับตรรกะนี้เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่า รัดส้นแปลว่าสุภาพอ่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะรองเท้าบางอันที่มันรัดส้น แต่ว่ามันเป็นเส้น slim slim มันก็สุภาพหรอ คือก็คนก็มองว่าก็สุภาพกว่าแบบเปิดส้นเลยคือไม่มี แต่ก็ไม่สุภาพเท่าที่มันปิดไปทั้งอัน แต่การปิดทั้งอันเนี่ยไม่ได้มีข้อดีสำหรับรองเท้าสุขภาพเนาะ เพราะว่าเท้ามันหดขยายอะไรมันส่งผลหมด ดังนั้นคู่นี้การดีไซน์ผมว่าเขาออกแบบมาดีแล้วแหละ คือคนที่แบบเท้าบวมหรือคนที่เท้าหดลงมันก็ปรับได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ในส่วนของด้านในนะครับผมก็ อาจจะให้คุณดูนะครับ insole นะ นี่นี่หนังกลับผมว่าหนังกลับเนี่ยผิวสัมผัสดีคิดว่าใช้งานได้นาน ในส่วนของ insole นะครับเขาจะประดับเอาไว้เลยว่าเป็นเบอร์สามสิบเก้านะฮะสองห้าศูนย์เนี่ยก็คือเป็นสองร้อยห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็อ่าไม่ใช่ อ่าเออใช่สองร้อยห้าสิบไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบห้าเซนอันนั้นจะเท้าเล็กไป แล้วก็มีโลโก้ว่า Birkenstock เขียนว่า Made in Germany แล้วก็มีโค้ดปั๊มอยู่เนาะซึ่ง ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยด้านในเนี่ย interior ของเขาเนี่ยคือมันมันเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่มันมี slope เลยเนี่ยตรงนี้คือส่วนด้านในของเท้าเนาะมีความ slope มีความมีความแบบว่าความโค้งแล้วก็แอบยัดอะไรที่มันแบบมีความแข็งๆนูนๆขึ้นมาเพื่อให้มันรับกับเท้า แล้วก็ข้างในเนี่ยเราก็จะเห็น นะครับว่ามันมันแบ่งชัดเจนเลยว่าข้างในเนี่ยมันเป็นทรงตามเท้ามีร่อง ที่แบบว่าแยกตามร่องนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้าออกจากกันทำให้มันแบบว่าไม่ได้ไปกระจุกรวมกันด้านหน้า slope ด้านข้างเนี่ยก็คือมีการตัดทำโค้งอย่างดีแล้วก็ผมว่าการขึ้นรูปของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยงามตามมาตรฐานแหละ แต่ footbed พูดผิด insole ตรงเนี้ยหนังกลับอ่ะเนี่ยมันเป็นของซับเหงื่อคือซับแน่ๆคือใครใช้เท้าเปล่าอ่ะ สักพักนึงอะดำเมี่ยมเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำไมฉันนั้นช่างดูเป็นคนสกปรกโสมมขนาดนี้เพราะว่าพื้นรองเท้าฉันมันดำแต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่าเออมันเป็นธรรมชาติมันเป็นการ aging เนาะก็สำหรับคนทำใจได้ก็โอเคแต่ถ้าทำใจไม่ได้ก็ใส่ถุงเท้าก็ได้ <laughs> เนาะ ในส่วนของ cork in cork footbed เนี่ยก็คือ cork เนี่ยมันมีความแข็งแต่มัน อ่าเขาเรียกว่าซับซับน้ำหนักได้พอสมควรนะคือไม่ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นรองเท้ากันมากขนาดไหนมันจะมีการทำ Goodyear Welt ที่เขาต้องเอา cork ผสมกาวแล้วก็ อัดเข้าไปในส่วนของ midsole ของของการทำ Goodyear Welt อ่ะ ไอ้ขั้นตอนนั้นอ่ะมันก็คือการทำ cork แบบเดียวกันก็คือเป็น cork กับกาวที่เอามาอัดขึ้นรูปนะดังนั้นเนี่ยมันจะมีความแข็งแต่ก็ซับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับคือสมมติเขาซับเหงื่อมา cork ก็ระบายอากาศออกเนาะแต่ข้อเสียของ cork เลยคือว่าเวลามันใช้สักพักนึงมันจะเสื่อมสลายแล้วก็หักออกมาเพราะว่ากาวที่เป็นตัวเชื่อมมันหมดอายุผมก็เลยแนะนำว่า คุณสามารถที่จะแบบว่าใช้งานให้มันเต็มที่เลยแล้วก็ส่งซ่อมเพราะว่าจะเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนอะไรมันทำได้หมดนะครับ ในส่วนของ งานพื้นเนี่ยก็จะมี Birkenstock แบบนี้นะฮะ แล้วก็เขาเขาก็จะเคลมว่าดอกยางของรองเท้าเขาเนี่ยมีความแบบไม่สลิปอะไม่ลื่นใช้งานได้ดีรับประกันว่าไม่หัวแตกซึ่งผมคิดว่า เออก็ถ้าทำรองเท้าสำหรับคน สุขภาพไม่ดีหรือมีประวัติขาหักเนี่ยแล้วทำให้ลื่นหัวแตกเนี่ยผมว่ามันก็จะไม่ค่อยเหมาะไงเพราะว่าคนเหล่านี้ก็เดินไม่สะดวกอยู่แล้ว ก็ต้องได้รองเท้าที่ดีเนาะดังนั้นเนี่ยคือผมก็เลยอ่ะเอาไปเอียดเอียดกับพื้นเฮ้ยมันก็ดีนะคือมันมันก็แข็งแข็งนิดนึงแต่ว่าเป็นโฟมอ่ะอันนี้คือเป็นวัสดุที่ผมรู้สึกว่า ลองเดินแล้วมันไม่ลื่นผมก็ให้เมียผมเดินรอบ ร้านเลยเขาก็แบบ เออก็ดีนะก็ดีก็ดีคือตอนนั้นน่ะมันเล็งสองรุ่นเล็งบอสตันที่มันเป็นแบบรุ่นเป็นยางกันน้ำ อ่าแต่ราคาจะถูกกว่าแล้วก็หน้าเท้าก็จะเป็นอีกแบบนึงกับรุ่นเนี้ยคือเป็นราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งก็แพงแบบแพงมากในระดับในร้านนั้นแต่คือผมอ่ะอยากให้เขาเลือกรองเท้าที่ใส่สบายที่สุดผมก็เลยถามเขาว่าเออถ้าคุณขาหักแบบเนี้ยระหว่างพื้นที่เป็นโฟมกับพื้นที่เป็นไม้คอร์กอ่ะคุณแบบไหนแบบไหนมันสบายสุดเขาบอกว่า ไม้คอร์กมันดูแบบ สบายกว่า มันมัน soft ก็จริงแต่ว่ามันก็มีความแน่นมันไม่เหมือนกับโฟมที่เขาดีไซน์มันแข็งเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังยวบอยู่ดี นั่นแหละนวัตกรรมอ่าผมก็เลยแบบโอเคภรรยา ผมซื้อคู่นี้ให้คุณ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือ แปดพัน นั่นแหละ แล้วก็ พอผมซื้อเสร็จผมก็บอกภรรยาว่าขอถ่ายคลิปก่อนได้ไหมถ่ายเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปพ่นสเปรย์ให้เพราะอะไรรู้ว่าเพราะ รองเท้าคู่นี้ ข้างนอกก็เป็น suede ข้างในก็เป็น suede คือข้างในไม่พ่นผมก็โอเคแต่ข้างนอกขอเหอะนะพ่นเพราะว่าถ้ามันดำมาเนี่ยคุณเลือกสี antique white มาเนี่ยดำมาซักยากมาก แล้วผม ซึ่ง ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะเวลานี้คืออ่ามันก็เลยแบบผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉีดสเปรย์ให้แล้วก็ คุณก็ควรจะต้องระมัดระวังน้ำนิดนึงดูพยากรณ์อากาศทุกวันแล้วกันนะคุณอะไรอย่างนี้เขาก็แบบว่าขำทีนี้ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้เราต้องฉีดสเปรย์ก่อนใช้งานนะชัวร์นะอย่าไปอย่าซ่าเลยโดนปุ๊บมันมันล้างไม่ออก แล้วก็มันจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งก็คือรองเท้าตัวเนี้ย ถ้าเกิดมันมันเลอะไปแล้วมันซักยากมาก อย่างคู่นี้มันมีตำหนินิดนึงตรงส่วนหัวรองเท้าเนาะ ซึ่งตอนนี้มันตอนนี้มันหายไปแล้ว คือมันดูสกปรกนิดนึงใช่ไหม อ่า ทางร้านเขาก็ยังลบถูเลย ถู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 ปุ๊บมันเลือนหายไปคือจบแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องซักต้องอะไรนะ คือแต่นี่มันจะมีลักษณะประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยถูไม่ออกเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าหนังอ่ะมันมันจมเข้าไป ซึ่งผมคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก คือมันเป็นธรรมชาติของ suede ผมไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ภรรยาผมคิดมาก ผมก็เลยให้เขาไปลบ <laughs> อ่ะ โอเค แต่ลบแล้วไม่สำเร็จนะผมก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาทำให้ที่บ้าน ซึ่งผมก็อาจจะเอาแปรงทองเหลืองมาปัดปัดปัดเพื่อเก็บขุยให้มันฟูขึ้นมา มันก็จบแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ การส่งซ่อมก็คือว่าเขามีรับประกันให้ในใบของแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะเอารองเท้าพร้อมกล่องมามาซ่อมที่ที่ร้านได้ เขาก็จะส่งไปที่โรงงานซ่อมของเขาเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมว่ามันก็เป็น service ที่ดีในรองรองเท้าราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ แล้วก็รองเท้าคู่นี้ผมก็เลยแบบว่าเอาออกมาให้ทุกคนได้ลองดูกัน แล้วก็ให้ภรรยาได้ อ่าเขาเรียกว่าลองใช้ดูเนาะ คือตอนนี้ยังไม่ได้ให้เขาออกใส่รองเท้าไปเดินไหน เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาตอนช่วงบ่าย แต่ว่าเดี๋ยวให้เขาเนี่ยไปลองใส่ดูแล้วเดี๋ยววันไหนผมมาเล่าให้ฟัง แต่ตอนที่ใส่เดินรอบรอบไปในในเขาเรียกว่าช็อปของเขาเนี่ยเขาก็ให้ความรู้สึกว่าบอสตันไม่ใช่โตเกียวเนี่ยมันมีความเดินแล้วไม่ปวดเท้านะแม้ว่าพื้นมันจะแข็งซึ่งเขาก็บอกว่าเออมันไม่ปวดจริงๆ คือมันน่าจะเป็นดีไซน์ที่พื้นมันทำมาดีอะแล้วก็ขนาดรองเท้าที่เป็นเท้าที่มันเป็นกระดูกหักอะก็ยังไม่ได้รู้สึกปวดไง ดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าการออกแบบของ Birkenstock เนี่ยมันมันยอดเยี่ยม มันอัจฉริยะมากตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆคือยังเป็นวุ้นอยู่เขาก็ได้มีของดีออกมาขายแล้ว ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยลองเก็บ Birkenstock ไว้พิจารณา ถ้าคุณมีโอกาสได้กระดูกหัก อ่าล้อเล่น <laughs> หมายความว่า คือถ้าคุณประสบอุบัติเหตุบางอย่างทำให้คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องแบบว่าหารองเท้าที่ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น ในการใช้งานใน daily use ผมแนะนำ Birkenstock มันค่อนข้างที่จะดีจริงๆ แล้วก็ผมก็หวังว่าภรรยาผมจะกระดูกเชื่อมกันได้เร็วไว เพราะว่าความความแข็งแต่นุ่มของอรองเท้า Birkenstock เนี่ยมันจะไม่ทำให้กระดูกมันมันแย่ลงไง ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าถ้าใส่คู่นี้ไปสักสามเดือนหมอนัดอีกทีประมาณเดือนครึ่งอ่ะ มันก็จะเห็นว่าเออไปใส่รองเท้า Birkenstock มาแล้วสแกนเท้าออกมากระดูกหักอ่ะโอเคขึ้นยัง ถ้าเกิดว่ามันยังไม่โอเคเนี่ยผมมาทำคลิปด่าอีกรอบนึงอ่าหยอกเล่นอีกรอบ <laughs> ก็คือผมก็มาอัปเดตทุกคนฟังว่าเอ้ยมันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เอ่อเขาเรียกว่ากระบวนการในการเชื่อมกระดูกมันไม่ดีหรือเปล่าเช่นแคลเซียมอะไรเงี้ยแต่ผมคงไม่มาด่าแบรนด์รองเท้าหรอกเพราะว่า <laughs> คือแบรนด์รองเท้าเขาออกแบบมาดีอยู่แล้วไงเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูกันรองเท้า Birkenstock คู่นี้คือเป็นคู่แรกที่ผมซื้อ ให้เมียอ่าเพราะว่าเมียผมไม่เคยมีประสบการณ์ Birkenstock มาก่อนตัวผมเองเนี่ยเคยใส่อยู่แป๊บนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลยไม่ไม่ได้ไปต่อกับ Birkenstock นะครับแต่ว่าในวันนี้ก็ค่อนข้างที่พิสูจน์ได้ชัดเจนว่ารองเท้าเขาเนี่ยเพื่อสุขภาพก็เพื่อสุขภาพจริงๆก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ไปนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ